ทำไงก็ได้อะเอาชาติไปเป็นตัวประกันเลยก็ได้ก็จะพูดว่าขายชาติก็ได้นะเพราะว่ามันต้องการที่จะให้ทรัมป์เนี่ยกลับมาช่วยยูเครนอีกครั้งหนึ่งในการที่จะบวกกับรัสเซียให้ได้อะ
โซเชียลมีเดียพูดถึงกันเยอะนะครับ ทรัมป์อยากจะเป็นโป๊ปเขาคงพูดเล่นๆของเขาอะนะครับ ไม่ได้ออกมาจริงจังอะไร เพราะมันเป็นการสื่อยื่นไมค์ไปให้ แล้วก็ Trump is being Trump อะผมดูแล้วผมไม่เห็นว่าจะต้องจับมาเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขนาดนี้เลยครับ รวมถึงภาพที่เขาแต่งตัวเป็นโป๊ปแล้วก็ไปโพสต์อยู่ใน at real Donald Trump เนี่ย <laughs> พี่แพทมองเรื่องนี้ไงบ้างครับ
ก็คำศัพท์ตอนนี้นะครับคือคำศัพท์ที่ใช้กันเนี่ยคำว่า smear นะครับ smear ภาษาอังกฤษเนี่ยที่แปลว่าละเลงอะนะครับ smear เนี่ยคือป้ายสีละเลงเนี่ยไอ้ฝ่ายที่เป็น Democrat แล้วฝ่ายที่มองเห็นว่าทรัมป์เนี่ยกำลังทำให้อเมริกาพินาศล่มสลายเนี่ยก็จะจับทุกสิ่งทุกอย่างผมให้คุณวารินดูคลิปนั้นเนี่ยสื่อก็ยื่นไมค์มาว่า uh, who would you like to be a pope the new pope อะไรเงี้ยทรัมป์ก็ทำเป็นคิดๆแล้วก็บอกว่า I like to be the pope อะไรเงี้ยคือมันเป็นมุกอยู่แล้วอ่ะแต่เนื่องจากเป็นฝ่ายที่รุมกันโจมตีทรัมป์เนี่ยนะครับก็เลยต้องเอามาเล่นแล้วก็ทำมีมใช้ เอ ไอ สร้างภาพใส่ชุดโป๊ปอะไรต่างๆมาทรัมป์ก็รู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันมีกระบวนการที่ทางคาร์ดินัลที่วาติกันเนี่ยจะต้องลงมติกันแล้วก็อย่างที่มีข่าวเนี่ยนะครับว่ามาครงเนี่ยไปวาติกันเพื่อที่จะไปอ้างว่าไปหา หาหาความรู้ว่าการเลือกตั้งโป๊ปเนี่ยทำยังไงแต่ว่าแน่นอนสื่อก็ไม่เชื่ออยู่แล้วคิดว่าจะไปล็อบบี้อยากจะให้โป๊ปที่เป็นคนฝรั่งเศสเนี่ยได้เป็นโป๊ปคนต่อไปอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น เหตุการณ์ที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะลบล้างไอ้เรื่องที่ว่าทรัมป์ตอนนี้นะฝรั่งมันก็เรียกโดนัลด์ทรัมป์ว่าดอนนี่ดอนนี่อย่างนั้นดอนนี่อย่างนี้นะเพราะดอนนี่เป็นชื่อเล่นของโดนัลด์ใช่ไหมก็เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่โดนัลด์บอกว่าอยากจะ
อือฮึ
<laughs> อยากจะเป็นโป๊ปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องขำๆค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ครับแต่เรื่องที่ไม่ขำเนี่ยคือสัญญาซื้อขายแร่ธาตุ rare earth แร่หายากเนี่ยนะครับซึ่ง ดูไปดูมาอ่านไปอ่านมาแล้วเนี่ยผมมองว่านี่มันคือเข้าเกมตะวันตกเลยครับที่เราวิเคราะห์กันมาตลอดมันถึงจุดที่ถามพี่แพทย์แล้วว่าถ้าเกิดผมใช้คำว่ายูเครนสิ้นชาติเนี่ยมันมันมันแรงไปไหมมันเหมือนจะเป็นเมืองขึ้นของ อเมริกาไปแล้วนะครับตอนนี้
มันคือขายชาติเลยไงครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยที่จะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่บอกว่าอ่าทรัมป์กับเซเลนสกี้เนี่ยได้ตกลงทำอ่าเรื่อง mineral deal ทำข้อตกลงเรื่องแร่หายากเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้บอกว่าได้แอบไปตกลงกับสตาร์เมอร์ไว้แล้วว่าบรรดา rare earth เอ่อ rare minerals ต่างๆเนี่ยจะ ยกให้อังกฤษอะไรเงี้ยแล้วพอมันออกมาอย่างนี้ แต่ว่าเมื่อครั้งที่แล้วเราคุยกันผมก็บอกแล้วว่าไอ้ตัวสัญญาเนี่ยมันเหมือนสัญญากลวงๆอ่ะไม่ได้ผูกมัดอะไรเลย แล้วก็เรื่องแร่ที่ยูเครนเนี่ยนะครับ ไม่ว่าแร่อะไรที่เขาเอ่ยชื่อมาเนี่ยลิเธียมอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยมันไม่ใช่อยู่ว่ามีไม่มีนะครับ ที่อเมริกาก็มีแร่เยอะแยะ แต่ว่ามันอยู่ที่ กระบวนการในการที่จะ เอาแร่นั้นขึ้นมาให้ได้เนี่ยแล้วก็ปัญหาใหญ่คือ processing เพราะว่ามันใช้เงินหลายพันล้านแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แล้วต้องใช้เวลากว่าจะสร้างโรงถลุงแร่อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่า ห้า ปีได้นะคุณวารินไม่งั้นเนี่ยก่อนที่จะมีความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียเนี่ยมันจะต้องมีเหมืองแร่ ต่างๆให้ปรากฏอยู่แล้วในยูเครนไม่มี ตอนนี้มันเห็นแต่ที่จีนเท่านั้นนะครับที่ มีไอ้ แร่หายากเหล่านี้ดังนั้นเนี่ยข้อตกลงเนี้ยมันก็อยู่ในข่ายที่ว่าทำไงก็ได้อะนะครับเอาชาติไปเป็นตัวประกันเลยก็ได้ก็จะพูดว่าขายชาติก็ได้นะนะครับเพราะว่ามันต้องการที่จะให้ทรัมป์เนี่ยกลับมาช่วยยูเครนอีกครั้งหนึ่งในการที่จะ บวกกับรัสเซียให้ได้อะนี่คือคนที่ไม่มีความเป็นผู้นำไม่มีความรักชาติไม่มีความห่วงใยต่อประชาชนเลยคิดว่าทหารที่ส่งไปตายไปเรื่อยๆตายไปเรื่อยๆก็ตายไปอย่างเงี้ยฉันจะให้กลายเป็น บุคคลที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ให้ได้ว่าเป็นฮีโร่อะนี่ไงคือต้นทุนทางชีวิตต้นทุนทางความรู้ต้นทุนทางความคิดมันไม่ได้คือเดิมเนี่ยเราคิดว่าโอเคมันเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวอะไรก็ตามแต่ว่าความโหดเหี้ยมไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ของประชาชนเนี่ยนะครับก็จะทำให้คนแบบนี้ แน่นอนตัวเองกอบโกยไว้ได้มากพอแล้วต้องมีแมนชั่นที่ฟลอริดานะเขาคงไม่เลือกรัฐที่หิมะตกหนาวยาวนานก็คงเลือกรัฐอุ่นๆอ่าอย่างฟลอริดาก็คงมีแมนชั่นที่นั่นพ่อแม่มีแมนชั่นอยู่อิสราเอลก็คงมีคฤหาสน์อีกที่สวิตเซอร์แลนด์ ที่ไหนก็ได้ตัวเองรอดอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำไงกับประเทศชาติก็ได้อะ
แล้วก็เรื่องที่ มองไม่ตรงกันกับเรื่องของการหยุดยิงนะครับ บอกว่าทำไมไม่หยุดยิงเดี๋ยวนี้เลย สามสิบวัน
อืม
ทำไมต้องรอเป็นเป็นเชิงสัญลักษณ์ในวันที่ แปด เก้า สิบ พฤษภาคม คือ Victory Day เนี่ยทางยุโรปเนี่ยเขาวันที่แปดเนาะแล้วก็ของรัสเซียจะตรงกับวันที่เก้าเพราะฉะนั้นยุโรป Day เนี่ยมันก็จะเป็นวันวันที่วันที่แปดพฤษภาคม แล้วก็วันที่เก้าเนี่ยก็จะเป็น Victory Day ของทางฝั่งรัสเซียเพราะว่า คนละอยู่อยู่คนละ time zone กันนะครับก็
จริงๆมันวันเดียวกันแต่ว่าวันที่เยอรมันตกลงที่จะเซ็นสัญญายอมแพ้ในฟากยุโรปเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า
มันคือวันเดียวกัน
Western Front เนี่ยในภูมิภาคยุโรปตะวันตกเนี่ยเป็นตอนกลางคืนของวันที่แปดซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเข้าวันที่เก้า
ในรัสเซีย
ไปแล้วในในรัสเซียนะครับซึ่งเขาก็ต้องไปเซ็นยอมแพ้ต่อรัสเซียถือว่าเป็น Eastern Front นะครับคือแนวรบฟากตอนออกเนี่ยอีกฉบับหนึ่งจริงๆมันก็คือในวาระเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าไอ้การที่จะมาขอให้หยุดสามสิบวันเริ่มหยุดเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เนโตและ อี ยู เคยขอมาแล้วขอให้มีการหยุดยิงและให้เกิดสันติภาพอย่างถาวรเนี่ยรัสเซียเขาไม่เอาด้วยไงเพราะว่าคุณหยุดนานคุณก็ไปฝึกกองทัพกองร้อยกองพันส่งอาวุธมาเพิ่มอะไรเงี้ยเขาไม่เอาด้วยอยู่แล้วแล้วก็สิ่งที่อุบาทเนี่ยนะครับคือเซเลนสกี้เนี่ยออกมาขู่ว่าในวันที่เก้าในงานฉลองที่มอสโกเนี่ยถ้าเผื่อว่าเกิดเหตุการณ์มีการจู่โจมมีเขาเรียกว่า terrorist act เนี่ยมีการก่อการร้ายเนี่ย ไม่รับผิดชอบนะครับซึ่งทางรัสเซียก็โต้ตอบว่าไม่มีใครไปขอให้ยูเครนต้องมารับผิดชอบแต่ว่าคนโดยทั่วไปเนี่ยฟังดูมันก็ต้องรู้สึกใช่ไหมครับว่ามึงหาเรื่องอ่ะคือวัน Victory Day ของรัสเซียเนี่ยมันสำคัญและมีความหมายมากเพราะว่าผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าไปหาคนรัสเซียรุ่นที่อายุจากผมเนี่ยนะครับประมาณผมเนี่ยไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่ไม่สูญเสียญาติ ไปในสงครามโลกครั้งที่สองเพราะเขาเสียคนไปยี่สิบล้านคนนะคุณวารินนะครับเพราะฉะนั้นมันคือเรียกว่าทุกครอบครัวเนี่ยมีบรรพบุรุษที่เสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่สองมันสำคัญมากแล้วก็การสูญเสียของรัสเซียเนี่ยมากที่สุดนะครับคือมันมีการเคลื่อนไหวอย่างที่ทรัมป์ออกมาพูดอะว่าอเมริกาคือกุญแจสำคัญในการที่ได้ชัยชนะต่อเยอรมันเนี่ยไม่ใช่ครับเพราะว่าอเมริกาแล้วก็พันธมิตรเนี่ยคือทั้งอังกฤษ แล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยสูญเสียน้อยมากอเมริกาเสียเป็นหลักหมื่นคนน่ะนะครับไม่ถึงด้วยซ้ำไปแล้วก็วิธีการที่เอาชนะนาซีของฟากพันธมิตรเนี่ยอย่างในเยอรมันเนี่ยคือฆ่าพลเมือง ไปโดยไม่แคร์คือทิ้งระเบิดลงมาในทุกพื้นที่เลยอะในเมืองเดรสเดนแฮมเบิร์กอะไรก็ทิ้งคือพลเมืองทั่วไปตายหาไปก็ช่างมันเนี่ยถึงได้ชนะแต่รัสเซียเขาไม่ทำเขาไม่ทำพลเมืองทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็สูญเสียมากแล้วก็การต่อสู้มันก็ยืดเยื้อยาวนานเพราะฉะนั้นเนี่ย Victory Day วันที่เก้ามันสำคัญมากแล้วถ้าคุณ อ่าคุณเซเลนเนี่ยคิดว่าจะทำอะไรหำหามท้าทายอย่างนี้ก็ลองดูเพราะว่า Hypersonic Missile ขีปนาวุธเหนือเสียงของรัสเซียเนี่ยมันใช้เวลาไปถึงเคียฟเนี่ย เป็นนาทีนะไม่ได้เป็นชั่วโมงนะครับ ก็อยู่ดีๆอ่าใครที่ไม่เคยเห็นสภาพของกรุงเคียฟเนี่ยว่าเป็นยังไงก็ไป Google Image นะครับดูดูไว้ว่ามันมีตึกอะไร อ่า ที่เป็น จุดท่องเที่ยวหรืออะไรดูไว้ก่อนเพราะว่าถ้ามันทำอะไรแผลงๆขึ้นมาอย่างเงี้ย วันที่สำคัญมากๆเหมือนเราต้องเอาใจเขาไปใส่ใจเราเนี่ยถ้าเป็นวันสำคัญที่คนไทยกำลังฉลองอ่ะแล้วมาจู่โจมทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ แลกกันให้รู้กันไปเลย
อืม ผู้นำสำคัญมากนะครับสำหรับประเทศก็เห็นใจประเทศยูเครนครับ ที่มีผู้นำ แบบนี้เพราะตอนนี้พูดได้นะครับเพราะว่าเริ่มมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเซเลนสกี้ในยูเครนเองเนี่ยก็เยอะมากแล้วอย่างบรรดาสสในสภาก็เริ่มออกมา ยอมรับการที่ต้องสูญเสียดินแดนอย่างไครเมียให้กับรัสเซียไปแล้วก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการเมืองที่แบ่งขั้วมากในยูเครนนะครับว่าจะอยู่ฝั่งรัสเซียหรือว่าจะอยู่ทางฝั่งตะวันตกนะครับนั่นก็ถือเป็นกรรมของประเทศยูเครน เช้าวันนี้หมดเวลาของรายการ Thailand Morning Call แล้วนะครับขอบพระคุณพี่แพทมากๆเลยครับแพทมวกเหล็กวีท่าพระพี่แพทแสงธรรมผมวารินทร์สัจเดลและทีมงานลาไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ